ครับผมครับมาแล้วครับมาแล้วครับสรุปครับสรุป ครับสรุปครับสรุป เอาทางช่องครับทางช่องแจ็กสปายโร่พารวยรวยนะครับวันที่หนึ่งครับผมวันที่หนึ่ง ครับผมพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม ครับวันนี้ครับมาสรุปเลยครับผมทาง ช่องของเราได้อาจารย์แจ็คนะครับเนาะจะทำบันบุญบ้านเกิดครับผม ที่บ้านเกิดครับบน ครับการทอดกฐินวันที่สามพฤศจิกายนนี้ครับผม ขอให้โชคปังๆใครจะทำบุญกับอาจารย์กับทางช่องครับผมติดต่อมาได้ทางช่องนะครับเนาะหลังจากที่ได้ออกรางวัลเนาะครับวันนี้มาดูครับการสรุปรางวัลเลยครับผมสรุปวันนี้ครับทางช่องของเราเนาะครับเนาะทางช่องของเราครับผม ครับผมทางช่องของเราก็ครับมีครับสามอาจารย์ครบแล้วครับผมวันนี้มาด่วนๆเลยครับโค้งสุดท้ายของอาจารย์แจ็คครับพระเดชพระคุณอาจารย์แจ็คมาแล้วครับผมวันนี้มาสรุปด้วยกันเนาะครับเนาะ ครับคุณด่วนๆเลยครับผมด่วนๆเลยครับผมครับด่วนๆเลยครับผมครับโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะครับผมโค้งสุดท้ายครับตรงกับไทยอาจารย์แจ็คเนาะครับผมอาจารย์แจ็คครับมีสามท่านเนาะครับเนาะ ครับผมเพื่อนเพื่อนกับผู้ เอฟ ซี อาจารย์กูรูต่างๆทั้งสามอาจารย์นะทางช่องเรามีสามกูรูสามอาจารย์เนาะครับเนาะพระเดชพระคุณเขาทั้งสามท่านเนาะครับเนาะครับมีอาจารย์ครับ ครับโค้งสุดท้ายด่วนๆคืออาจารย์แจ็คท่านสุดท้ายนะครับเป็นพระเอกของเราครับงวดที่แล้วก็ให้เก้ามาครับเข้าเก้าเลยครับผม ครับผมครั้งที่สองก็คือครับอาจารย์โรเบิร์ตเท่นะครับอาจารย์โรเบิร์ตเท่ก็เข้าเต็มๆครับหกสองเนาะครับเนาะท่านก็เลยรับทรัพย์รับ โชคไปกับอาจารย์เนาะครับต่อกันยาวๆไปเลยครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน หกเจ็ดนี้ครับผมและท่านที่ สามครับผู้ท่านสุดท้ายเนาะของทางช่องของเราคืออาจารย์ลุงลิละนามนะครับเนาะลุงลิละนามนี่คือราชาออกกำลังกายโครจริงเสียงจริงของทางช่องเนาะเนาะ ทาง อาจารย์รับประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์ทางช่องก็รับประกันว่าแม่นครับผมอาจารย์ให้มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับมั่นใจเลยครับงวดนี้ก็มาอีกล้านเพราะว่าสิบห้างวดครับผมที่ท่าน เดินยาวมาและเข้ามาอยู่ในช่องนี้ครับแต่วันงวดแรกถึงงวดที่สิบหกงวดนี้ครับ สิบห้างวดยังไม่เคยพลาดเลยครับผมสิบห้างวดงวดนี้งวดที่สิบหกเข้าหรือไม่เข้าจะหยุดแค่นี้หรือเดินดาวต่อกับอาจารย์ครับบุญไปด้วยกันนะ เอฟ ซี อาจารย์ต่างๆที่ ครับผมตามอาจารย์น่าจะรู้เนาะครับย้อนได้เนาะครับลุงลิรนามครั้งที่สามเนาะครับราชาออกกำลังกายเนาะครับเนาะไม่ทำไม่ผิดหวังนี่คือครบทั้งสามท่านเลยครับผมครบทั้งสามท่านเนาะครับเนาะครับผมครบทั้งสามท่านครับผมมาเลยครับอาจารย์ท่านนี้คือครับโค้งสุดท้ายเพื่อนครับแคปได้แคปเลยครับนี่คือครับวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับวันที่หนึ่งครับผม ครับพฤศจิกายนเนาะครับเนาะพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะอาจารย์เจ็ดโค้งสุดท้ายครับอาจารย์ให้มาไหนครับผมโค้งสุดท้ายมาให้มาเกล้านะครับให้มาเกล้าก็มามาห้าหางเหมือนอาจารย์โรเบิร์ตเท่เนาะครับเนาะ ครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้มาเกล้านะครับเนาะครับให้มาเกล้าครับตัวเจาะนิดเดียวครับผมแต้มเดียวนะครับเนาะครับวันนี้ก็ให้เก้าเหมือนกันครับเรามีตัวเจาะมาห้าหางเนาะครับเนาะมีตัวกันตัว เด่นนะในวงกลมเหลืองๆคือครับผมท่านไหนครับผม ได้รับได้ชมเนาะครับเนาะเป็นรับโชคเป็นความกันอาจารย์เนาะครับนะครับท่านที่สองครับผมท่านที่สองคืออาจารย์โรเบิร์ตเท่งวดที่แล้วก็ครับแตกหกสองเนาะครับเนาะห้าหางเหมือนเก่าครับนี่ครับผมหนึ่งบริกาอาจารย์โรเบิร์ตเท่ก็เด่นในครับอาจารย์ให้มาศูนย์เนาะครับเนาะ ให้มาศูนย์ครับผมให้มาศูนย์ครับงวดที่แล้วแตก ครับผมห้าหางเหมือนกันครับแตกหกสองเต็มๆเลยครับผมงวดนี้ห้าหางครับแคปไปแคปเลยเนาะครับเนาะยินดีดีใจกับเพื่อนๆแฟนคลับเนาะครับมาดูครับพระเอกของเราอีกท่านหนึ่งครับท่านที่สามคือ ครับลุงลิละนามครับผมลุงลิละนามครับผมราชาออกกำลังกายที่ยังไม่เคยหลุดเนาะครับเนาะที่ยังไม่เคยหลุดเลยสิบห้างวดติดครับผมยาวๆเลยครับที่เข้าห้องช่องมานี่ยังไม่เคยพลาดเลยครับผมครบหนึ่งปีแล้วครับทำช่องมานี่ยังไม่เคยพลาดเลยครับผมมาดูงวดที่สิบหกจะดูที่จะ ยาวครับจะครับจะเดินต่อไหมมารับมาชมครับยินดีดีใจกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ถูกกับน้องอาจารย์เนาะงวดที่แล้วงวดนี้ตามต่อตามต่อยาวๆครับมาดูครับวันที่หนึ่งครับผมแคปเลยแคปเลยเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งครับผมของลุงลิละนามครับหนึ่งพฤศจิกาเนาะครับเนาะหนึ่งพฤศจิกายนเนาะครับเนาะครับดูให้มาเลยครับผมในวงกลมสีน้ำเงินคำไฮไลท์ เหลืองๆกับศูนย์ และเก้าครับคุณอาจารย์โรเบิร์ตเท่ก็ให้ศูนย์ครับศูนย์ชนครับชนกับครับราชาของเรายังไม่เคยพลาดเนาะงวดที่แล้ว อาจารย์ครับโรเบิร์ตเท่ก็เข้าครับงวดนี้ก็ให้ครับศูนย์และ ครับอาจารย์ครับผมท่านที่สามพระเอกของเราครับโค้งสุดท้ายให้เก้าครับครับเก้าก็ชนครับครับของครับผมเก้าก็ชนครับศูนย์ก็ชนกับอาจารย์โรเบิร์ตเก้าก็ชนกับอาจารย์แจ็คนะครับเนาะอาจารย์แจ็คห้าหันเหมือนกันครับผมครับสุดยอดเลยครับครับเดชพระคุณครับวันนี้ครับขอให้โชคปังๆครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกันกับทางช่องเนาะครับน้ำอินดีดีใจด้วยกับทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะวันนี้นะผมครับเราก็จะ รับทราบรับผลพร้อมๆกันนะเนาะครับผมยินดีใจด้วยครับกับเพื่อนๆที่ได้มารับชมเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะครับผมติดตามไปด้วยกันครับผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเนาะเนาะ ครับผมครับลุ้นไปพร้อมกันครับมาสรุปกันหลังของ ของสลากได้ออกนะครับเนาะครับครับสวัสดีครับ